มาชมบรรยากาศนะครับการทอดแหนะฮะ บ้านปริงนะครับ บัตร600 บาททุกที่นั่งนะฮะ600 บาททุกที่นั่งนะครับ นะฮะ80 แพด้วยกันนะครับ80 แพด้วยกันนะครับเป็นบ่อปิดนะครับเป็นบ่อปิดนะครับบริหารจัดการโดยเสียโชคนะฮะนายโชคพาลุยนะครับ นะฮะ ก็ ชื่อนี้มีคุณภาพนะครับเสียโชคพาลุยนะครับก็ทุกท่านที่ คอยติดตามนะครับเสียโชคพาลุยก็จะมีบ่อเด็ดๆแบบนี้ให้บ่อยๆนะครับนะฮะทีมงานเสียโชคพาลุยรู้เจอนะครับเจอแล้วตัวนี้เห็นปลาแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับนะฮะเห็นแล้ว นะฮะตัวนี้ก็ตัวใหญ่ไซส์โตพอสมควรนะครับจะได้กี่ตัวไม่รู้นะฮะได้กี่ตัวไม่รู้ได้กี่ตัวไม่รู้ได้แต่ตัวนึงหลุดโอ้ยน่าเสียดายนะฮะน่าเสียดายนะครับ โอ้ยมันออกแหได้นะครับออกแหได้นะครับเอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่นะครับ น่าจะอยู่ข้างล่างแพนะครับ ระยะห่างแพพอสมควรนะฮะเซียนแหได้ทอดแหได้หลายรอบได้หลายครั้งเลยนะครับนะฮะ เอาแกจะแก้ตัวใหม่นะครับเอาตัวเมื่อกี้กลับมาคืนนะฮะ ปลาจีนนะฮะปลาจีนตัวใหญ่ไซส์โตนะฮะ ดูนะครับคุณผู้ชมก็บรรยากาศสนุกสนานนะฮะโอ้ยด้านนั้นได้ปลาบึกตัวใหญ่ไซส์โตเลยทีเดียวเชียวนะครับนะโอ้โหนะฮะมีทั้งปลาบึกปลาสวายปลาจีนนะฮะ ปลายี่สกปลานวลจันทร์ปลากระโห้ปลาจาระเม็ดนะครับมีทุกขนาดทุกไซส์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับสนุกสนานกันไปนะฮะบรรยากาศ การทอดแหหาอยู่หากินนะครับนะฮะตรงนี้ก็เป็นการเหมาบ่อนะฮะบ่อหารนะครับ คนละ600 บาทเท่านั้นนะครับคนละ600 บาทเท่านั้นนะครับ ได้มากได้น้อยเอากลับไปเลยนะครับนะฮะ บรรยากาศการหาอยู่หากินนะครับ ของอีสานบ้านเรานะครับ พี่ด้านนี้โดนอีกแล้วนะครับเนี่ยปลาจีนนะฮะ ตัวใหญ่ๆไซส์โตๆนะครับเนี่ยฮะดู นะครับ สงสัยจะเอาไม่ขึ้นกันอีกแล้วนะโอ้โห2 ตัวเลยทีเดียวนะครับได้2 ตัวนะครับตกน้ำไหมตกน้ำไหมตกไหมตกไหมนะครับนะฮะตกไหมนะฮะโอ้ยในกระชังแกก็เยอะนะฮะในกระชังก็เยอะนะครับ นะฮะ เนี่ย บรรยากาศการ จับปลานะครับ นะฮะตัวนี้ สระน้ำบ้านปริงนะฮะบ้านปริงนะครับ อยู่ในอำเภอ อะไรไม่รู้นะฮะแต่จังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะฮะ นะฮะ ย้อนแสงนิดนึงไม่เป็นไรนะครับย้อนแสงนิดนึงไม่เป็นไรนะฮะมาลุ้นปลากับพี่แก ก็ได้ปลาจีนตัวใหญ่ไซส์โตทีเดียว2ตัวเลยนะครับเนี่ยฮะดู นะฮะ นะท่านนี้แกได้เยอะนะฮะได้เยอะ นะฮะเพราะฝั่งนี้ ปลาอยู่เยอะมากนะครับนะฮะส่วนมากก็จะเป็นปลาจีนนะครับปลาจีน นะฮะ ปลาจีนตัวใหญ่ๆไซส์โตๆนะครับ นี่ฮะตัวก็ประมาณ7กิโล8กิโลนะฮะเต็มกระชังแล้วนะครับเต็มกระชังแล้วนะครับ กำลังสนุกสนานนะลูกปลาสวายก็มีนะฮะ ปลาไม่เสมอกันนะครับมีตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะฮะปะปนกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาจีนนะฮะปลาจีน นะฮะ แกลงกระชังแล้วเรียบร้อยนะฮะเตรียมตัวทอดแหใหม่นะครับทีมงานไหนครับนี่ พนมดงรักนะครับอยู่ติดตะเข็บชายแดนไปเลยนะครับ นะฮะดู นะท่านนั้นโดนไปแล้วนะครับนี่ฮะปลาบึกตัวใหญ่ไซส์โตนะครับ นะฮะ นะฮะแกปล่อยปลาจีนไปเพื่อที่จะเอาปลาบึกนะครับเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ หลวงปากเลยทีเดียวนะฮะ ปลาบึกตัวใหญ่ไซส์โตนะครับเนี่ยฮะ มัดนะครับแกจะมัดนะครับนะฮะ ป้องกันการหลุดนะครับ ปลาบึกตัวนี้ก็ไซส์อยู่ที่ประมาณ8โล9โลนะครับนะฮะ ปลาบึกนะฮะ นะท่านนี้แกก็ถือว่าหมานพอสมควรนะครับหมานมากๆนะครับ ตอนนี้กำลังมัดแล้วนะครับกำลังมัดแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ เอายกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยนี่ นะฮะ ความสนุกความมันนะฮะ600 บาททุกที่นั่งนะฮะ ผลงานนาโชคพาลุยนะครับเนี่ยฮะ ท่านใดที่อยากจะทอดแหมันสนุกสนานอย่างนี้ฮะกดติดตามด้วยนะครับทีมงานนาโชคพาลุยนะครับ นะฮะกองเชียร์นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงสีนะฮะก็ช่วยมาลุ้นกันดูนะแกบอกให้อาหารประจำเลยนะครับ เนี่ย เอาลองมาลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะ ตรงนี้มีแต่คนหมานๆนะครับ โครมไปแล้วนะครับ แพนี้เจ้าของแพหายนะครับเจ้าของแพหายนะครับเจอปลาบึกตัวใหญ่ไซส์โตนะครับปวดขี้นะครับขอเวลาไปขี้แป๊บหนึ่งนะฮะแกว่าอย่างนั้นนะครับนะฮะ ก็แกบอกว่ายังไงก็ได้ตัวนะครับหมักไว้ก่อนครับหมักไว้ก่อนนะครับ นะฮะ อุ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับแกจับหางขึ้นมาแล้วนะครับนะฮะน้าท่านนี้นะครับ ดูครับดู นู่นนะครับปลาบึกอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับน่าจะได้หลายๆท่านเลยนะครับปลาบึกตัวใหญ่ไซส์โตนะครับนู่นฮะ โอ้ย ปลาบึกนะฮะไซส์ก็ประมาณ8 กิโล 9 โลนะครับ นะฮะ ตาจวดนะ โดนอีกแล้วครับเห็นตัวแล้วนะครับปลาจีนนะครับปลาจีนเห็นดูว่าจะได้กี่ตัวได้กี่ตัว กี่ตัวกี่ตัว กี่ตัว กี่ตัวเอาตัวเดียวนะครับนะหาครั้งละตัวสองตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับขณะนี้ก็ผ่านไปเวลาเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ นะฮะก็บรรยากาศ สนุกสนานนะฮะการทอดแหการหาอยู่หากินนะฮะของชาวอีสานบ้านเรานะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับนะฮะพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะก็ ว่างเว้นจากภารกิจนะครับก็มาร่วมสนุกสนานด้วยกันนะครับก็เป็นการ ทอดแหนะครับเพื่อจะหาอาหาร เอาไว้นะครับนะฮะก็เป็นบรรยากาศ การหาอยู่หากินของชาวอีสานบ้านเรานะครับเนี่ยก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับความสุขสนุกสนานมีได้แค่ในโซนอีสานเท่านั้นนะครับฝั่งอื่นไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับในอีสานบ้านเราก็สนุกสนานโอ้นู่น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 โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วนะครับ นะฮะ นาท่านนู้น โดนอีกแล้วนะครับเนี่ยฮะมาลุ้นกันดูว่ากี่ตัวครับกี่ตัวกี่ตัว นะ ฮะ ได้ตัวขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นแพแล้วนะครับนะฮะ หนึ่งสองจวดนะฮะโอ้โหโอ้ยดูปลาจีนนะฮะปลาจีนก็ไซส์เสมอนะฮะ8 โล 9 โลนะครับนะฮะ ก็ได้กันเกือบทุกๆคนนะครับปลาจีนโอ้ยนะฮะนู่นฮะ นี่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 ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ข้างหลัง ตกแพเลยนะครับโอ้โห นะฮะ บรรยากาศสนุกสนานนะครับแดดร้อนนะครับว่างเว้นจากภารกิจก็มาทอดแหร่วมกันนะครับเนี่ยฮะ สนุกสนานกันเลยนะครับได้มาเล่นน้ำ ด้วยกันนะครับ มาลุ้นกันดูว่าตัวที่มันขึ้นเมื่อกี้แกจะได้ตัวไหมนะครับแกจะได้ตัวไหมนะฮะมาลุ้นกันดู นะฮะ นาท่านนี้ได้เยอะมากนะฮะถึงกับแพเอียงเลยนะครับแพเอียงเลยนะครับ นะฮะ หนักคนใช่ไหม แพนี้นะครับคนหายนะครับคนหายนะฮะเจ้าของแพมาแล้วไปไหนมาไปไหนมาสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์เข้าป่านะครับแกบอกปวดขี้ไม่รู้เวลาเลยนะครับโอ้โหนะฮะมาลุ้นกันดูฮะตัวนี้มีตัวใหญ่ด้วยนะฮะแกหมักเอาไว้แล้วก็ไปขี้นะครับขี้เสร็จกลับมาดูจะมีผลงานไหมนะครับนะฮะ แกบอกว่าปวดขี้ไม่รู้เวลาเลยนะฮะ มีฟองอยู่นะครับมีฟองอยู่ มีฟองอยู่ โอ้ยดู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  ยังอยู่ไหมฮะมาลุ้นกันดูนะครับ แกโดนตัวใหญ่แกปวดขี้เลยแกว่าอย่างนั้นนะครับ อยู่ไหมอยู่ไหม มีสัญญาณไหม มีไหมมีไหมมีไหมโอ้โหโอ้โหมีอะมี กี่ตัวกี่ตัว ตัวเดียว โอ้ยโอ้ยนะไหนไหนไหนนะฮะถึงก็ปวดขี้เลยนะมาดูไซส์กันหน่อยนะครับ ตัวนี้ถึงก็ปวดขี้เลย ไหนตัวแค่นี้นะปวดขี้ โอ้ยนะฮะขี้ไม่รู้เวลาเลยนะครับ วันหลังจะไม่เอาตูดมาแกว่าอย่างนั้นนะครับ ตาจวดโอ้โหใหญ่ไหมใหญ่ไหม ตาแกบอกใหญ่นะครับ นะฮะมาดูนะฮะแกบอกว่าโดนตัวใหญ่นะฮะอยู่ไม่ได้นะครับ เอาลงไปงมดูนะครับ โอ้โห อยู่ไหมอยู่ไหม แกยิ้มนะครับแกยิ้มแสดงว่าอยู่นะฮะแกยิ้มแสดงว่าอยู่นะครับ นะฮะ ใส่หมวกดำน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปียกนะครับแกว่าอย่างนั้น มาลุ้นกันดูว่า2ตัวหรือ3ตัวนะฮะ มาลุ้นกันดูนะฮะไอปลาที่แกได้ก็อยู่ข้างๆแพก็เยอะแยะไม่มีที่จะมัดแล้วนะครับแกว่าอย่างนั้น มาลุ้นตัวนี้ดูว่าใหญ่ไหมนะครับเมื่อกี้ งมลงไปแล้วนะครับ มาลุ้นดูใหญ่ไหมใหญ่ไหม ขาด โอ้ยแกบอกขาดแล้วนะครับตัวนี้น่าจะ120กิโลนะครับ ไม่ใช่ปลานะครับเสียนแหนะครับ นะฮะ อยู่ แต่ไม่รู้อะไรอยู่นะครับแต่ไม่รู้อะไรนะฮะแกบอกหลุดไป2ตัวนะฮะเหลือตัวเดียวแกว่าอย่างนั้นนะครับ หลุดไป2ตัวเหลือตัวเดียวนะครับ นะฮะ เสียนแหโดนปลาใหญ่แล้วก็ต้องมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับนะฮะไม่งั้นจะไม่อยู่นะฮะ กองเชียร์ก็ร่วมลุ้นกัน นะฮะ ดู นะฮะ ทิ้งแหลงไปแล้วนะครับทิ้งแหลงไปแล้วมาลุ้นกันดูว่าตัวนี้จะไซส์กี่โลนะครับ มาลุ้นดู นะฮะ อยู่แกว่าอย่างนั้นอยู่ ปลาบึกแน่นอนนะฮะปลาบึกไหม อุ้ยดูหางดูกระโดงดูกระโดงดูกระโดง แกบอกเข้า3นะฮะเหลือ1เท่านั้นนะครับเข้า3เหลือ1นะครับ เรียบร้อยมาแล้วครับโอ้โหนะฮะ ปลาบึกนะครับปลาบึกปลาบึกนะฮะนอกจากเป็นเซียนแหแล้วยังจะเป็นดาราด้วยนะครับตอนนี้นะฮะปลาบึกตัวใหญ่ไซส์โตๆนะครับแกไม่รู้จะทำยังไงโยนขึ้นบกก็ได้นะครับ นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศความสนุกสนานนะครับนะฮะเซียนแหของเรานะฮะโอกาสที่จะมีบ่อดีๆอย่างนี้หายากนะครับวันนี้ทอดแหกลางวันพระด้วยนะฮะกลางวันพระเลยนะครับ นะฮะหาวันไม่ได้นะครับเซียนโชคบอกเอาวันพระนี่เหรอวะว่า นะฮะ สนุกสนานกันทุกคนนะครับแมตช์นี้ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านนะครับ นะฮะ ปลาบึกครับปลาบึกครับ นี่ฮะปลาบึกตัวใหญ่ไซส์โตอีกหนึ่งตัวนะฮะพี่ก็ได้มาล่ามไว้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับนะฮะเบ็ดเสร็จก็ 3-4 ตัวแล้วนะครับปลาบึกนะฮะปลาจีนไม่นับนะครับปลาจีนแกบอกไม่นับนะครับ แหเดียว30ตัว40ตัวนะครับบรรยากาศอย่างนี้หาไม่ได้นะครับ600 บาทไม่มีที่ไหนเขาทำกันได้นะครับ นะฮะ กองเชียร์ก็จะส่งน้ำให้นะครับ นี่ครับมาแกล่ามไปแล้วนะครับล่ามไปแล้วนะครับตัวที่เท่าไหร่แล้วพี่ตัวที่อะไรบึกตัวที่เท่าไหร่แล้ว บึกตัวที่2ครับปลาจีนไม่นับนะครับแกบอกปลาจีนไม่นับนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทางนู้นต่อนะครับโอเคครับ